โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ Blox Fruits นะครับผมในวิดีโอนี้คือยังไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับเดี๋ยวจะเอาคอนเทนต์ตบบอสมาใช้ก่อนละกันเนื่องจากว่าตอนนี้ผมกำลังทำบางสิ่งบางอย่างนะครับรอไปสักพักหนึ่งนะครับยังฟาร์มไม่เสร็จยังทำนู่นทำนี่ไม่เสร็จเอาเป็นว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำนะครับส่วนสุ่มผลเนี่ยผมกำลังทำอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันต้องใช้เวลา2ชั่วโมงในการทำ footage 1รอบนะครับผมจะทำทั้งหมด10รอบก็ประมาณ20ชั่วโมงผมก็ต้องรอประมาณนั้นก็รอกันหน่อยโอเคในคลิปนี้นะครับผมจะเอาผลมังกรนะผมมาตบบอสในโลกเก่านะครับสำหรับโลกใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอฟาร์มค่า mastery ให้ได้600ก่อนซึ่งมันยากมากๆนะสำหรับผลมังกรเนี่ยค่า mastery อยู่ที่350นะครับผมเดี๋ยวผมจะขอรีวิว skill คร่าวๆก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้กดไลค์ผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมร้านนะครับ LAWABUX นะครับผมบริการกด game pass กดผลปีศาจถาวรนะครับผมแล้วก็จะมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะครับเว็บไซต์อยู่ใต้คลิปนะครับก็ใครที่สนใจอย่าลืมเข้าไปใช้บริการนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยโอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคครับผม skill หนึ่งของ Dragon นะครับผมนี่เลย Heat Wave นะครับผมก็จะปล่อยพลังไฟลงไปตูมถามว่าแรงไหมแรงนะครับผม skill X นะครับผมจับปุ๊บลากระเบิดถ้าชนก็ระเบิดอะไรประมาณนี้ต่อไป skill C skill C นี่เลยฝักบัวครับฝักบัวเพลิง คือกดค้างไว้แล้วมันก็จะระเบิดเป็นประทัดนี้ระเบิดช่วงแรกแรงมากหลังๆก็จะเบานะครับต่อมา skill V คือ transform นะครับ ผลปีศาจผลนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือจะมีค่ามิเตอร์อยู่ข้างบนด้วยนะครับเป็นพลังงานนะครับถ้าเกิดเรายิ่งใช้ skill ไปหรืออะไรเงี้ยมิเตอร์มันก็จะลดเร็วนะครับผม นะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะลดเร็วก็โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill คร่าวๆนะครับผมแล้วก็จะมี skill F ที่เป็น skill เคลื่อนที่เฉยๆนะครับก็คือ skill บินนะฮะสำหรับคนที่ไม่กดไลค์นะฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้นะฮะผมไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมที่สุ่มผลมันหายนะครับคือมันมี bug นะครับคนที่เอาสุ่มเนี่ยเขาสุ่มเรื่อยๆเลยโดยไม่เสีย candy ตอนนี้ก็คือยังไม่เอาเข้ามาเดี๋ยวรอสักพักมันก็จะเอาเข้ามานะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมมา3 2 1โทษทีนะพอดีว่าผมมี skill บินของมังกรผมก็เลยจะบินค่อนข้างเร็วนะครับผม ผมจะใช้ ผลมังกรในการบินแล้วกันนะครับผมจะไม่ใช้เรือนะโอเคไหม ถามว่าผมใช้หมวกไอ้นี่ทำไมนะครับหมวกนี้มันจะทำให้ skill ของผลปีศาจนั้นเร็วขึ้นนะครับผม ก็กดเลยกดไปเลยนี่จับ ตูมนี่ นะครับนี่คือ trick นะครับผมใครที่ใช้หมวกซีบ้าเนี่ยมันจะทำให้ skill นั้น cooldown เร็วนะครับผมแล้วก็ใช้ได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมใครที่ไปเน้นพวกผลปีศาจเนี่ยก็แนะนำให้เป็นเขาเรียกว่า Black Coat Dark Coat ของหนวดดำดีกว่านะครับผมอันนี้ก็คือกดปล่อยได้เลยนะครับมันก็จะตายเลย นี่ผมก็จะแบบค่อยๆ dash ไปเรื่อยแล้วก็บินไปได้เลย easy จริงๆจะแปลงร่างเป็นมังกรแล้วก็บินไปก็ได้นะครับแต่ว่าร่างมังกรเนี่ยเอาไว้ใช้แบบพวกบอสตัวโหดๆดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมแหมผมอยากให้คุซันที่มันตีได้จริงๆเลยไม่เหมือนกับ New World New World นี่คือมันตีได้เลยนะ spawn แล้วก็ตีได้เลยโอเคเดี๋ยวผมจะขอใช้ skill ที่ค่อนข้างแปลกประหลาดขึ้นมาบนสุดเฮ้อ โอ้ นี่ฟีตูม เดี๋ยวผมเอาไอ้นั่นหายไปไหนโถเอ้ยบอสมึง นี่เราก็เสียเวลาไปนิดหนึ่งนะครับผมเขียนบินไปเลยไม่ได้ใส่ฮาคิด้วยนี่ไม่จำเป็นครับเราไม่จำเป็นต้องใส่ฮาคิฮะทุกคนคือแม่งผลมันแรงอยู่แล้วจริงๆถ้าเกิดฟาร์มได้600นะมันจะแรงขึ้นอีกประมาณสัก101ได้นะน่าประมาณสัก101นะครับทุกคนก็ใครที่ฟาร์มค่า mastery เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับแหมทำไมถึงฟาร์มกันได้ขนาดนั้นนะตอนนี้ผมฟาร์มได้350เนี่ยผมก็รู้สึกแบบโอ้จะตายห่าอยู่แล้วนะครับนี่ก็ต้องรอไปอีกนะครับกว่าจะฟาร์มได้นะครับส่วนมากจะไปตบบอสมากกว่านะตบบอสแล้วก็เอา mastery อะไรพวกเนี้ยส่วนมากจะเป็นแบบนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งช่องทางนะครับในการตบบอสเอา mastery โอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่าครับตูม จับตูม น่าจะแปลงร่างเลยปะ เอาเดี๋ยวหนึ่ง เฮ้ย นี่แปลงร่างดีกว่าทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้แปลงร่างที่นี่ไม่ได้ด้วยครับ โอ้แปลงร่างที่นี่ไม่ได้ มังกรไม่สามารถแปลงร่างที่นี่ได้หรอโอ้โห ไม่เป็นไรถ้างั้นไม่เป็นไรไม่แปลงก็ได้ แรงนะเพื่อนมันแรงจริงนะ โอ้แรงมากครับทุกคนแรงโคตรๆ skill หนึ่งนี่คือแรงมากเลยนะ skill สองอันนี้ผมไม่รู้นะ skill สองส่วนมากเอาไว้แบบ ใช้เคลื่อนที่นะผมเฮ้ย ไปไปไป โดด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  บิน นี่ที่ผมเป็นมังกรสีแดงเพราะว่าผมไปเปลี่ยนมานะครับจริงๆสามารถเปลี่ยนสีได้ตอนนี้ใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยน่าจะไม่นานมากแล้วนะแป๊บเดียวปะคือมันมีบิน skill บินด้วยครับมันก็เลยได้ผลดีนะครับผมเพราะว่าผลน้ำแข็งอะไรเงี้ยเอ้ยน้ำแข็งก็ดีนี่หว่ามันมี skill เดินผลน้ำแข็งผลไฟอะไรเงี้ยคือมันบินช้ามันเดินช้าเคลื่อนที่ช้า โอเคทุกคนเราจะ skill นี้ไป แล้วก็ skill X ไป แล้วก็มานี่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 โดฟามิงโก โดฟามิงโกมานี่มาแล้วได้เวลามังกรยักษ์ ตูม ตูม ตูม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 เป็นไงโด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 ฟามิงโก เป็นไงบ้างเพื่อนเจ็บหรือเปล่า เขาเรียกว่าทะลุเข้าไปใช้ นี่เป่าเป่าให้บินไปเลยโอเคครับทุกคนครับเราแปลงร่างกลับเป็นเหมือนเดิมครับแล้วก็ใช้ skill V บินไม่ได้โอเคเราต้องไปนู่นแล้วครับทุกคนผมไม่รู้ผมพลาดอะไรหรือเปล่าผมไม่น่าพลาดเนาะเพราะผมทำคอนเทนต์นี้บ่อยมากเลยนะไม่น่าพลาดอยากจะบินไปหาแฟรงกี้นะครับผมคิดว่ามิเตอร์ก็น่าจะพอดีป่ะน่าจะจริงๆมันน่าจะเร็วกว่านี้นะผมอยากให้แบบว่าเรายิ่งโจมตีด้วย skill ผลปีศาจเนี่ยมิเตอร์มันก็ยิ่งเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือมันน่าจะดีมากเลยตอนนี้คือต้องรอ cooldown ไปนะครับถามว่าแรงไหมตอนเป็นมังกรแม่งแรงมากเลยแต่มันใช้พลังงานเยอะนะฮะ เปิดด้วย skill X มาก็ให้ มานี่ดิโดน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 โอ้ยมันรัวมากเลยนะทุกคน เอ้ยแบบนั้นนะไม่แรงเว้ยแบบนี้แรงกว่านี่แบบนี้แรงกว่า นี่ผมไม่สามารถได้นะแบบเคลื่อนที่แบบ ไปอีกทางหนึ่งได้นะครับเพราะว่ามันบังคับ เดี๋ยวไปไหนแล้วมึงอยู่นี่ทำไมเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตด นี่มังกรมาแล้วครับทุกคน มาแล้ว ตูม หาที่สังเกตด้วยครับอยู่ไหน อันนี้ดิ เป็นไงล่ะมึง โดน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 เป็นไงเป็นไงแรงก็เปล่า นี่มังกรแห่ใส่มังกรแห่ใส่ ไปไหนแล้ว อยู่นี่เอง อย่าตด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  นี่อย่าตดอย่าตด อย่าตดให้มันเยอะ อ้าวไม่แปลงแล้วเหรอกดผิดนะฮะเฮ้ยโหมาไกลเกิน มาไกลเกิน นี่โดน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 อันนี้เขาเรียกว่าเบิร์นครับแรงมากเลยวะ นี่ นี่เอ้ยยังไม่ตายกันวะ อึดอึดอึดหลบหลังบ้านหลบหน้าบ้านหลบหน้าบ้านไปไหนแล้วเฮ้ย นี่ไง ของแรงนะครับแรง skill นี้แรงมากไปเลยบินไปต่อน่าจะ easy นะถ้าตัวนี้มันตายง่ายทุกตัวก็ตายง่ายแล้วเพราะมันเป็นตัวที่เวลเยอะที่สุดใน world นี้นะไปทุกคนเราจะบินไปอย่าลืมนะครับใครที่ต้องการผลปีศาจถาวรหรือว่ากด game pass อะไรพวกนี้นะครับแนะนำเลยนะ LAWABUX นะครับผมลองติดต่อเข้าไปนะครับมีบริการอื่นอีกมากมายเนี่ยขายเยอะเหลือเกินผมเนี่ยไม่ได้หรอกครับช่วยเขาทำมาหากินหน่อยมีเสียงแบบปีกกระพือด้วยพึบ อันนี้คือปีกจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะหรือว่าเหมือนไอเป็นชื่อการ์ตูนนะดากอนไหนที่มันเป็น ปีกแบบปีกแบบเขาเรียกว่าปีกที่ไม่ใช่ปีกจริงๆอะนะเขี้ยวกุดเขี้ยวกุด เอาตายเลยวะเฮ้ยแรงเกินไปปะนะ แรงเกินเราบินไอ้นี่หน่อยต่ำๆหน่อย ถามว่ามันเร็วขนาดไหนนะครับมันจะเร็วพอๆกับเรือไอ้นั่นอะเรือที่มันเป็นเรือฟรีไม่ใช่เรือฟรีเรือฟรีใน game pass อะอะไรประมาณนั้นมั้ง ไม่รู้นะ แรงมากจริงๆวะ สอง skill แตกเห็นปะถ้าเกิดเราใส่หมวกนะครับมันจะค่อนข้างเร็วนะครับอันนี้คือ trick เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่อยากจะให้มันใช้ skill แบบรัวๆอะไรเงี้ยนะแนะนำให้ใช้เป็น Zebra Crab นะครับผม นี่ดีดีดีค่อนข้างแรงเร็วมันไม่เชิงแรงอะไอแรงปกติคือมันเป็นพื้นฐานของ skill อยู่แล้วนะครับแต่คือเรายิ่งใช้ skill เยอะอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแบบOP อะไรประมาณนี้ นี่คือเร็วอันนี้คือเร็วไปบินโหกว่าจะเราบินไปถึงนู่นบินไปถึงนี่มันก็ตลกเหมือนกันนะอาจจะบินแบบร่อนแล้วกัน อันนี้คือบินปกติพับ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 มันเราลงน้ำได้ขนาดไหนวะ โอเคนี่คือลงน้ำแบบสุดๆแล้วนะสุดๆหรือยังวะ จืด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 โอ้นี่ลู่แล้วลู่น้ำลู่น้ำลงน้ำไปลงไม่ดีนะครับเดี๋ยวแม่ง อันนี้ไม่ได้โอเคเราจะบินขึ้นไปเลย แหมมีเสียงกระพือนิดหน่อยนิดหน่อยมาแล้วกูมาแล้ว เอาละเวลาแล้วมึง อะไร skill ระเบิดใช้กับมึงไม่ได้เหรอฮะ skill ระเบิดใช้มึงไม่ได้เหรอ skill ระเบิดใช้กับไอ้ตรงนี้ไม่ได้วะทุกคน เดี๋ยว พ่นใส่ ระเบิดใส่ ไปไหนเฮ้ย ไปไหนเฮ้ย ว้า ทำไมผมต้องทำให้มัน อันนี้ด้วยโอเคครับบินไปลองเอามังกรบินไปสิ มังกรบินไป โอ้ทุกคน <laughs> โคตรตลกเลย นี่ผมพูดจริงนะตลกมากเลยมันปกติคือมังกรเขาบินอย่างนี้เหรอวะนี่ผมไม่รู้นะครับโอ้โหรู้สึกเหมือนเป็นโกคูครับ เฮ้ยทุกคนมันบินช้าว่ะหรือมันเร็ววะนี่ผมไม่รู้ว่าโอ้จะตายห่าแล้วเนี่ยบินขึ้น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  โอเคโอเคโอเคอันนี้ skill F ไม่ได้นะครับ skill F ไม่ได้นะโอ้แบบปรับเป็นปกติเถอะเชื่อผมไม่ดีขี่มันขี่มังกรอยู่ ไปครับบินขึ้นไปน่าจะหมดแล้วนะอันนี้คือบอสน่าจะเป็นอีก2ตัวสุดท้าย และนี่คือวิธีการทำยังไงก็ได้ให้มังกรผลมังกรนั้นใช้ skill ได้รัวๆนะครับก็คือใช้หมวกอันนี้นะอันนี้ผมจะย้ำนะสำหรับคนที่แบบว่าชอบเล่นผลปีศาจแล้วแบบว่าเฮ้ยผลปีศาจผมแรงอยู่แล้วโดยไม่ต้องใส่แบบของแต่งอะไรเงี้ยแต่อยากให้มันใช้ skill ได้เรื่อยๆก็อันนี้เลยอันนี้นะครับแล้วก็ไป co กับกูลก็ได้นะผมเพราะกูลเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งเรากดเนี่ยมันจะทำให้ 40% นะฮะที่เหลือ cooldown อีก 40% เนี่ยสามารถใช้ได้เลยอันนั้นก็ดีนะใครที่แบบว่าชอบอะไรแนวๆนั้นก็ลองไปดูครับเฮ้ยนี่คุณลงมาได้เลยปะ โอ้โหเฮ้ยเย่กูมาแล้วเพื่อน กูมาแล้ว มาแล้ว โอ้ยอันนี้คือแรงมากเลย โอ้ยไม่โอ้โหบินไปไกลเลย นี่นี่นี่คือ trick จับ มังให้แล้วก็นี่ ยัดหน้าแบบนี้เลยยัดหน้าแบบนี้เลย โอ้ย ไป นี่เรียบร้อย easy บินไปเดี๋ยวเราจะใช้ร่างสุดยอดนะครับฆ่าไอตัว God Enel ซะไอ God Enel มึงเสร็จกูเดี๋ยวผมขอลอดช่องหน่อยฟูบเอาเงินด้วยนี่ ผลพลอยได้มาได้เวลาแล้ว แปลงร่างเป็นมังกร นี่โอ้โหลอยไปเลย ตาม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  skill นี้สุดยอดมากเลยวะเฮ้ยอะไร อะไรทำอะไร ทำอะไรนะทำอะไร อะไรมังกรอ่ะเนี่ยมังกรกลัวมังกร นี่พ่นไปซะ พ่นไปซะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง นี่รู้เปล่าก็อดเอเนลวะ ก็อดเอเนลวะ มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเอา เอาหมดหรือยังเอาหมดแล้วด้วยโถเอ้ย เฮ้ยโอ้ตกใจนึกว่าถ้าไอ้บองกากีแล้วโอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ใช้เวลาไปประมาณไม่น่าจะนานนะครับผมสำหรับผลปีศาจผลนี้นะครับเป็นผลที่ผมชอบนะก็น่าจะชอบลองมาจากผลสั่นนะครับเพราะว่าผลสั่นเนี่ยผมคิดว่ามันดีมากเลยนะถ้าแบบว่าค่า mastery มันเยอะๆแต่ผลนี้ก็โกงดีเหมือนกันนะใครคิดเห็นยังไงกับผลนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับใครที่เอาไปใช้ PVP ก็ลองฝากทริคอะไรเล็กน้อยนะใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับผมก็อย่าลืมที่กดไลค์และกด Subscribe ก็ด้วยนะครับเวลาก็นะประมาณนี้เลยนี่วูมถามว่ากิวมันอลังไหมอลังมากเลยนะ damage ก็เยอะพอสมควรเลยนะครับผมมีลูกเล่นเยอะนะครับเปลี่ยนสีหรือว่าแปลงร่างอะไรเงี้ยคือมันก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูผลปีศาจผลต่อไปแล้วกันว่าจะเป็นผลอะไรตื่นหรือว่าจะเป็นผลอะไรเข้ามาใหม่นะครับผมก็ใจจริงก็อยากให้ผลชาโดหรือผลโซมานะครับอยากรู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงเพราะมีคนบอกว่าผลโซมันเป็นผลของบิ๊กมัมอะไรเงี้ยผมไม่รู้นะหรือว่าเป็นผลของบรูคอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับก็ในวิดีโอนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผม LAWABUX นะครับผมมีบริการกดผลปีศาจถาวรนะครับผมแล้วก็กด game pass ถาวรนะครับแล้วก็จะเป็นรับฟาร์มของ Blox Fruits นะครับผมทั้ง3สิ่งนี้ส่วนมากผมก็จะพูดเกี่ยวกับ Blox Fruits นะฮะแล้วก็จะมีบริการอื่นๆนะครับผมอยู่ในเว็บไซต์ใครที่สนใจอะไรยังไงก็ลองเข้าไปดูในเว็บนะครับก็โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์กด Subscribe บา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 ว่ากันไปนะครับเจอคลิปหน้าครับผมไม่มีอะไรนะคลิปนี้อาจจะรีบๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมง2 โมงแล้วมั้งก็เดี๋ยวต้องตัดคลิปแล้วก็ลงนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าไอตัวสุ่มผลกลับมานะผมก็จะไปทำต่อนะครับตอนนี้ผมสุ่มได้แค่รอบเดียวเองนะครับไว้เจอกันในวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย